มึงเด้อพี่น้องเอ้ยกระรอกหางแดง มันฮ้องเอิ้นกันมันมานำกันสองสามตัวเนาะไปทางไหนอีกซุมหนูนี่ กระรอกหางแดงมันมาต้นบักม่วง เมื่อกี้แมวมามันอันนั้นเนาะ มันกระโดดไป กระโดดไปพุ่นแล้ว มันมีมาสามตัวเนาะไปทางไหนบุอีกตัวหนึ่ง มันกระโดดไปพุ่นแล้วแค้มแค้มไปพุ่นแล้ว โอ้น่ะเห็นตั้งแต่หางป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพุ่น พุ่นมันเต้นไปพู้นเราไปยอดพุ่นละ ไปอีกต้นหนึ่งละ ไปเบิดแล้วกระรอกวันนี้ ตอนนี้ก็นึกก็เด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดทุกคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส กระรอกหนีเบิดแล้วบัดนี้ไปพุ่นแล้ว โอ้เห็นแต่ใบไม้ปลิวแว่นๆเนี่ย มันพากันไปพุ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ไว้เบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ